เข้าสู่การสรุปข่าวในช่วงที่สองนะคะมาต่อกันที่กิจกรรมดีๆของเทศบาลเมืองศรีราชาค่ะที่ได้จัดกิจกรรมป้องกันการทุจริตและคอร์รัปชัน โดยนายฉัตรชัย ทิมกระจ่างนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาได้เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีว่าที่ร้อยตรีทนงศักดิ์พวงน้อยปลัดเทศบาลเมืองศรีราชาเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างจิตสำนึกในการป้องกันการทุจริตและคอร์รัปชันและผลประโยชน์ทับซ้อนเพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องการป้องกันการทุจริตในทุกรูปแบบให้กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในหน้าที่ให้อยู่ในจริยธรรมคุณธรรมที่ดีนอกจากนั้นยังเป็นการสร้างประสิทธิผลสูงสุดในการปฏิบัติงานพร้อมทั้งหาแนวทางในการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันโดยมีผู้เข้ารับการอบรม หกสิบ คน มีทั้งพนักงานเทศบาลและพนักงานจ้างเทศบาลเมืองศรีราชาซึ่งการอบรมในครั้งนี้นะคะยังมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิคือนายปรีชาแนบถนอมหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ประจำจังหวัดชลบุรีเป็นผู้บรรยายพิเศษค่ะ